ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอยู่หน้า สำนักงานหอพักนักศึกษานะครับหอ11เนื่องจากมีน้องๆหลายๆคนนะครับอยากจะเห็นภาพหรือวิดีโอของหอพักเนี่ย ว่ามีแต่ละหอเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว พี่จะพาชมกันนะครับเริ่มจาก สำนักงานหอพักนักศึกษาบ้านศรีตรังหอ11กันเลย ครับเข้ามาด้านซ้ายมือนะครับผมด้านซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็นหอ10บ้านลีลาวดีนะครับ ใต้หอ10ก็จะมี ร้านเอกสารนะครับร้านพับเป็นพายเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเรามาดูกันอีกทีนะครับผม ตอนนี้พี่มาอยู่หน้าหอ11แล้วนะครับผม บริเวณหน้าหอ11นะครับด้านล่าง จะมีห้องอุ่นไอรักนะครับเป็นห้องขนาดประมาณ 10x15 ตารางเมตรนะครับไว้ให้นักศึกษาทำกิจกรรมได้นะครับผม เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูสำนักงานนะครับ
กลับแล้วเหรอ มีทิชชู่ไหม
ตรงนี้ก็เป็นสำนักงานหอพักนักศึกษานะครับเป็นที่ที่ไว้ติดต่อเรื่องเจ้าหน้าที่กับหอพักนะครับผม เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูห้องหอ11กันนะครับผม เราเดินออกมาจากสำนักงานหอพักเมื่อกี้กันนะครับ โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วมีน้องๆหลายคนถามกันมานะครับว่า แล้วหนูจะซักเสื้อผ้ายังไงดีนะครับใต้หอ11เนี่ยจะมี ร้านซักอบรีดนะครับผม อยู่ตรงนี้ ครับแล้ว บริเวณในสุดด้านในนู้น จะเป็นร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับผมอยู่ใต้หอ11สะดวกสบายง่ายมาก มีตู้ ATM 1ตู้ เราเข้ามาอยู่ในบริเวณหอ11แล้วนะครับผม หอ11เนี่ยจะมีลิฟต์ทั้งหมดอยู่4ตัวเดี๋ยวพี่จะพาไปชมห้องตัวอย่างกันนะครับ โอเคครับตอนนี้มันอยู่ชั้น2นะครับออกจากลิฟต์มาเนี่ย ทางหอ11จะมีฝั่ง ส่วนพักอาศัยอยู่2ฝ้านะครับ ฟากแรกฟากด้านซ้ายมือ กับฟากขวานะครับผมโอเคครับเราเข้าไปดูห้องกันดีกว่าเนาะ เปิดเข้ามาแล้วมีส่วนของพวกชั้นวางรองเท้านะครับส่วนที่วางรองเท้าก่อนที่จะถึงตัวห้องนะครับผม เฟอร์นิเจอร์ที่มีคือหนึ่งนี้ เปิดเข้ามาก็เจอ เตียงทั้งหมด4เตียงนะครับ แต่ละชุดเนี่ยก็จะมีเตียง มีโต๊ะอ่านหนังสือนะครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้า เนื่องจากทางหอนะครับได้ทำไว้เนี่ยไว้ด้วยดังนั้นน้องๆก็ น่าจะเอาที่ล็อกกุญแจมานะครับเพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินของตัวน้องๆเองนะฮะ โอเคบรรยากาศโดยรอบ เรามาดูระเบียงกันดีกว่า ระเบียงก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม มีซิงค์ล้างจานให้1ใบก๊อกซักล้างราวตากผ้านะครับผม โอเค ในส่วนของห้องน่าจะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่จะได้พาไปดูส่วนอื่นต่อ โอเคครับเดินออกมาจากห้องไปห้องน้ำไปดูห้องน้ำดีกว่าเนาะ นี่จะเป็นห้องพักต่างๆนะครับ ต่อไปเป็นห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำที่นี่เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ตรงนี้น้องๆสามารถเอา เสื้อผ้ามา ทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็มารีดผ้าได้ที่นี่ นะครับผม มีอ่าง ซักล้างต่างๆสะดวกสบายนะครับมีที่วางของด้วย โอเค ส่วนของห้องน้ำนะครับ จุดนี้คือห้องอาบน้ำครับ มีสองฝั่งเลยนะฮะ แล้วก็มีส่วนของสุขานะครับผม โอเค อ่างล้างมือ นะครับชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีห้องแบบนี้อยู่2ห้องนะครับผม เราไปดูห้องอื่นกันดีกว่า โอเคห้องต่อไปที่มีทุกชั้นนะครับก็คือ ห้องอ่านหนังสือนะครับผม ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ทีวีแล้วก็ไมโครเวฟตู้เย็นนะครับ ลองเข้ามาดูกันดีกว่า มีตู้เย็นอยู่นะครับ มีอุปกรณ์ทำครัวนะครับอาหารชาวหอมาม่า นะครับมีไมโครเวฟให้ มีอย่างนี้ทุกชั้นนะครับผม หอ11น่าจะหมดเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปดูหออื่นต่อดีกว่า โอเคครับลงมาจากหอ11แล้วเราไปดูหอ10กันต่อดีกว่า นะครับ น่ามาพอดีเลยที่เห็นไกลๆนะครับผม นะครับคือสถานีรถรางครับอยู่ใกล้หอมากๆเลยจะเดินทางภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยขึ้นรถรางสะดวกที่สุดครับผม มาดูสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผมที่อยู่ใต้หอ10กัน นะครับร้านแรกนะครับเป็นร้านเสริมสวยนะครับผมตัดผมทำผม ยืดผมทำสีอะไรต่างๆได้ที่ร้านนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นร้านเช่าหนังสือการ์ตูนนะครับผมแล้วก็จะมีขนมขายพวกไอติมพวก เครปหรือว่าน้ำแข็งใสต่างๆนะครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรครับเป็นห้องว่างครับ ณบริเวณนี้จะมีตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์อยู่1ตู้นะครับ ถัดมาจะเป็น 7-Eleven นะครับผม มีร้านคัดสรรอยู่ในด้วยขายกาแฟขายขนมปัง ตรงนี้เป็นร้านพัฟแอนพายครับผม ตรงนี้เป็นร้านซีล็อกนะครับผมเข้าเล่มรายงานปริ้นหรืออะไรต่างๆนะครับ ส่วนนี้เป็นร้านซักรีดของใต้หอ10ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับผม